จัดเต็มนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้มาติดตั้งสเกิร์ตCronoss นะครับ สเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight นะครับ กระจังหน้านะครับ สไตล์ทรงเอาผาดนะฮะ ติดกล้องรอบคัน พร้อมประตูท้ายไฟฟ้านะครับ จอเพดานกลางนะครับ สปอยเลอร์ทรง OEM สไตล์นะครับ สเกิร์ตหลังทรง Cronoss Traction 3 และสเกิร์ตหน้าทรง Cronoss Traction 2 นะครับ ชุดนี้แต่งให้เต็มเลยนะครับ by TJ-CLUB แต่งรถนะครับ มาที่ร้านเนี่ยจะได้โปรโมชั่นของประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ในไมล์2023 นี้นะครับ ประกันไปเลยครับ 2 ปีเต็มนะครับ มั่นใจในสินค้าและคุณภาพนะครับ สปอยเลอร์ทรง OEM Style นะครับ ขายดีไม่มีหยุดนะครับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับ เราแถมพวงกุญแจไฮโซให้อีกหนึ่งรายการนะครับ นี่ฮะประตูท้ายไฟฟ้านะครับ สินค้าคุณภาพนะครับ by TJ-CLUB แต่งรถนะครับ เดี๋ยวมาชมจอหน้า Android และจอเพดานกลางนะครับ แต่งให้เต็มเลยนะครับ พร้อมกับตัวของ นี่ฮะลูกค้าติดกล้อง นะครับบันทึกหน้าหลังนะครับ70 ไมล์นะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ 090-9546999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้นะครับ